Suptarkidtiddaw ทุกทักทิดดาว
สวัสดีครับนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับวันเปิดเทอมวันแรกของโรงเรียนเนรมิตมนตรา
ต่อไปเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์ของโรงเรียนเรา พิธีมอบไม้กายสิทธิ์ ต่อไปพิงกี้
หลังจากงานปฐมนิเทศ นักเรียนทุกคนก็เริ่มต้นการเรียนและใช้ชีวิตในโรงเรียนอย่างมีความสุข อย่างเช่น เด็กๆจากบ้านขาวทั้งสามคน
อืม เมลี่ อันนี้อร่อยมาก เธอเสกได้อร่อยจริงๆ
เฮ้ย ฉันไม่ได้เสกอะไรมาเลยนะ ฝีมือล้วนๆจ้า
จริงดิ
เองไม่รู้หรอบ้านเมลี่อะเป็นร้านอาหารใหญ่ เอ๊ะไม่ใช่ดิเป็นภัตตาคารใหญ่
ไม่น่าล่ะ ทำไมถึงเธอทำอาหารได้อร่อย ทำขนมก็อร่อยเหมือนกัน เธอนี่ฝีมือเชฟจริงๆเลย
ทำอร่อยขนาดเนี้ยทำไมถึงไม่เป็นเชฟอ่ะ
พิงกี้ เธอรู้ไหมทำไมฉันอยากเรียนวิชาแม่มด
ทำไมหรอ
สวัสดีค่ะมาม่าทำไมวันนี้มาม่ากลับเร็วจังเลยเหรอคะ
พอดีวันนี้ที่ภัตตาคารของเราจะมีรัฐมนตรีมาจัดงานวันเกิดลูก เขาเป็นแขก วี ไอ พี มาม่าต้องไปดูแลเขาหน่อยมาม่าก็เลยกลับมาอาบน้ำแต่งตัวก่อน และนี่หนูกินข้าวหรือยังลูก
ทานแล้วค่ะ หนูทานก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูเด้งค่ะมาม่าหนูทำเองเลยนะคะ มาม่าทานไหมคะเดี๋ยวหนูไปทำให้
ไม่เป็นไรลูกพอดีเดี๋ยวมาม่าจะไปทานข้าวกับรัฐมนตรีเป็นลูกค้า วี ไอ พี เลยนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาม่าไปก่อนนะลูก ไมลี่ไมลี่เป็นอะไรลูก โชกีซูฟิเค เป็นไงลูกหายหรือยังดีขึ้นไหม
หายแล้วค่ะมาม่ามาม่าทำได้ไงเหรอคะ
อืม
นี่มาม่าเป็นแม่มดจริงๆเหรอคะ
เบาๆลูกเดี๋ยวคนได้ยิน
ไม่น่าล่ะ ถึงมาม่าเสกให้องุ่นหายติดคอหนูได้ ถ้ามาม่าไม่ช่วยหนู หนูคงชักกระเดวกระเดวตายไปแล้วค่ะ มาม่าเก่งจังเลยเก่งกว่าหมออีก
แล้วหนูอยากกินอย่างมาม่าไหมล่ะ
มาม่าจะสอนหนูเหรอคะ
มาม่าจะพาหนูอะไปโรงเรียนแม่มด แต่ต้องสัญญากับมาม่าก่อนนะถ้าหนูมีเวทมนต์แล้วห้ามทำร้ายคนอื่น ต้องช่วยเหลือคนอื่น เข้าใจไหมลูก
แล้วมาม่าเคยเสกอะไรให้คนอื่นเห็นไหมคะ
ไม่เคยหรอกลูกแต่มาม่านะเคยเสกส้มเคยเสก ของที่แบบว่าเห็นว่างเปล่าอย่างเงี้ยแต่มาก็เสกออกมาเป็นนู่นเป็นนี่ได้
โอ
อืม้ แมวก็เสกเป็นหนูมาแล้ว แล้วก็มีอีกนะมาม่านะก็เคยเสกโคมไฟให้ไฟมันติดเองด้วยแหละถ้าหนูเป็นแม่มดนะหนูเสกได้สารพัดอย่างเลยลูกแล้วนะบางครั้งนะมาม่าก็มีแอบแกล้งคนนิดนึง อย่างเช่นอยู่ดีๆนะมาม่าก็จุดไฟที่มืออย่างเงี้ยเพื่อนก็ตกใจใหญ่เลย
รู้ไหมฉันเหรอเคยเจอแม่เหมยลี่ด้วยใจดีมากเลยวันนี้เขาเหรอเอาเหมยลี่มาฝากที่โรงเรียนเราใช่ไหมเอาขนมมาให้พวกเราด้วย
อยากเจอแม่เธอจัง เหมยลี่ ฉันขอขนมสามชามได้ปะ
ตาย เธอจะกินเข้าไปหมดเลยเหรอ เดี๋ยวก็ท้องแตกตายหรอก หาว่าฉันไม่เตือน
และนี่ก็คือเด็กๆจากบ้านข่าวที่แสนใจดี สัปดาห์หน้าเรามาติดตามกันค่ะว่าบ้านดำนั้นจะเป็นอย่างไร
ขนมฝีมือเมลี่ เมลี่เขาทำให้เธอ ฉันถามให้เมลี่ทำ อร่อยนะ รับไปสิ
นี่เธอไม่โกรธฉันหน่อยเหรอ ฉันแกล้งเธอตั้งหลายครั้ง
ก็ตอนแรกก็โกรธ แต่แม่ฉันสอนว่าเราต้องรู้จักให้อภัยคนอื่น
ทุกทัศน์ที่ดาว